ว้าว วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศขว้างเบ็ดฝรั่งตี้ห้วยขี้เหล็ก จอมสวรรค์แม่จันเจ้า บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใด จะได้ป๋าก่อ ตวยมาลุ้นกั๋นเน่อ พอดีว่าครูธรรมเปิ้นซื้อบัตรไว้ แต่บ่ได้มาจอม ก็เลยเอาบัตรหื้อไก่มาจอมผ่อ บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใด จะมีป๋าก่อ แต่ถ้าใผบ่ได้ซื้อบัตรไว้ก็มาจอมได้เน่อ บ่ฮู้ว่าหลังละกี่บาท 10 บาท 20 บาทเนี่ยเจ้า บางตี้ก็จะมีตี้ประจ๋ำของเปิ้น เปิ้นจะแป๋งตี้วางเบ็ดไว้ ก็บ่ดีไปจอมตันหั้นเน่อเจ้า พอไก่ได้ตี้ดีๆ แล้วก็มาปั้นเหยื่อ แล้วก็ขว้างเหยื่อลงหนองเลย หลังจากนั้นก็ตั้งสายเบ็ด แล้วก็กีบกระดิ่งเลยเจ้า ตี้หนองขี้เหล็กนี่เปิ้นเปิดหื้อจอมเถิง 30 เมษาเต้าอั้นนะเจ้า ใผว่างก็ลองมาจอมกั๋นผ่อเน่อ พอกีบกระดิ่งเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็ไปนั่งรอตังบนเจ้า บ่ฮู้ว่ากระดิ่งจะดังก่อวันนี้ แต่ตี้นี่ดีน้อยเจ้า มีฮ่มไม้หื้อเฮานั่งก็บ่ฮ้อนแต๊ว่า ต๋อนลมพัดมาก็เย็นๆ สบายดีเจ้า บรรยากาศดีๆ ถือว่ามาพักผ่อน ได้ป๋าบ่ได้ป๋าก็เป๋นแหมเรื่องนึ่งนะเจ้า